รถของเราเองในทีมงานเองพังแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวมาดูที่เกิดอะไรขึ้นครับ
สวัสดีครับคุณดูครับ
มาว่าไปเลยครับแบงค์
<laughs> ก็วันนั้นที่ถ่ายคลิปใช่ไหมเรื่อง Camry เสร็จปุ๊บก็วันสองวันหลังจากนั้นก็ขับรถกลับบ้านนั่นแหละ แล้วก็ ก็ไฟ hybrid โชว์เช็ค hybrid system
เราเพิ่งบอกเขาบอกว่าความเสถียรของรุ่นนี้เป็นยังไงซ่อมมาแล้วเป็นยังไงเปลี่ยนแบต
อ่า
hybrid มาแล้วรอบนึงเป็นยังไงอ่า
ใช่ แล้วก็บอกผมบอกราคาด้วยเจ็ดหมื่น
อืม
คน
อ้าวแล้วแบตมันเปลี่ยนเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนได้มันซ่อมได้หรอตอนนี้
โหเลือกถ้าแบตอะ พี่น้องเปลี่ยนทั้งอันก็ได้ ถ้าอยากเสียตังค์เยอะนะ ประมาณเจ็ดหมื่นวันนี้น่าจะต้องมอบตัวโดนกับตัวเองเจ็ดหมื่นนั้นอีกรอบนึง
อือหืออาการเป็นไงตอนนั้นวิ่งไป
ก็เดี๋ยวตัดไปดูที่คลิปก็ได้ครับ อันนี้ให้ดูสดๆเลยเนาะ รถผมเอง เนี่ยครับ มันจะขึ้นอย่างนี้เช็ค Hybrid System มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับเช็ค Hybrid System แล้วก็จะมีไฟ Traction Control ขึ้นไฟเครื่องขึ้น เครื่องหมายตกใจสองตัวเนี่ยครับ ปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ แต่ว่า ตอนนี้อาการมันแปลกๆ เพราะว่าอย่างเงี้ยครับ ถ้าดู อ่า Energy Monitor เนี่ย ก็จะเห็นว่าแบตเตอรี่มันมีไฟอยู่ แสดงว่ามันชาร์จเข้า เดี๋ยวจะลองดับเครื่องดูก่อนเนาะว่ามันใช้ได้ไหม แล้วก็สตาร์ทใหม่ ถ้าใช้ได้ก็เดี๋ยวค่อยไปเช็คเนาะแต่ถ้าไม่ได้ก็คงจะต้อง เข้าศูนย์หรือว่าเรียกช่างมาซ่อมนะครับ โอเค ผมจะลองดับเครื่อง ปุ๊บ ดับแล้วเนาะ อ่ะเราลองสตาร์ทใหม่ เออ นะครับ
แต่วันนั้นอากาศร้อนเนอะใช่ไหม
อากาศร้อนมาก
แต่เกี่ยวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็คือ คาดว่าจะเกี่ยวเพราะว่ามันเอาไซด์วันนั้นอ่ะคืออุณหภูมิข้างนอกอ่ะมันประมาณสี่สิบกว่าองศาพี่น้อง
อ๋อ สี่สิบกว่าองศาเออมันก็อาจจะเป็นไปได้
อ่า
อ๋อ
แล้วก็จริงๆแล้วรถ hybrid มันเราก็เคยผ่านสี่สิบองศามาเยอะเยอะแล้วอ่ะแต่แบตมันคงจะแบบว่า โรยลาเต็มทีกับอากาศที่ร้อนมันก็คงจะแบบระบายความร้อนได้ไม่ดีมันก็เลย
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
แล้วแบตคันนี้ที่เปลี่ยนมาเคลมศูนย์มา
ครับ
ใช้มากี่ปีละสามปีได้ไหม
เกินเอ
ห้าปีถึงไหม่
อเกือบเกือบผมเปลี่ยนผมจำได้ว่าผมเปลี่ยนปีปีที่เราล็อกดาวน์กันอะ
อืม ล็อกดาวน์โอเค
สองพันยี่สิบ
ยี่สิบปีนี้ยี่สิบห้าเกือบเกือบสี่ปีเกือบเกือบห้าปีโทษอ่า
ห้าปี ห้าปี อ่า
โอเค
ประมาณนั้น
วิ่งมากี่กิโลครับ
ก็เจ็ดแปดหมื่นนะ
เจ็ดแปดหมื่นโลจริงๆถือว่าไม่เยอะนะ
อ่า
ถ้าห้าปีสี่ปีกว่าห้าปีเจ็ดหมื่นกิโลปีละหมื่นกว่า
ใช่
ไม่แน่ใจว่าอันนี้คือ คือสิ่งอันหนึ่งที่ช่างบอก ถ้ารถ hybrid วิ่งเยอะๆ ทุกๆวันเยอะๆ มีการชาร์จต่างๆ
อืม อืม
ชาร์จ discharge ตลอดเวลา มันจะมันจะใช้งานได้นานกว่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่ผมก็ได้ไปคุยกับช่างอีกอู่หนึ่งเหมือนกัน
อืม
ถามเขาเขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วไอใช้ได้สามปีห้าปีก็เก่งแล้วครับพี่ แบตที่เคลมมาจากศูนย์ แล้วแบงค์คิดว่าไงตรงเนี้ย
อ่าฮะ คือก็ไม่คิดว่าไงก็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 ต้องซ่อมไปแหละ แต่ว่ามันมีแนวทางการซ่อมเยอะมากๆ
อ่ะ
ถ้าที่ไปคุยกับอู่ใช่ไหมคือจริง ๆ แล้วอ่ะไอการเสียครั้งเนี้ยได้ความรู้เยอะมากคนดู
อืม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถ hybrid อาจจะเป็นความจริงอีกด้านหนึ่งที่คลิปที่แล้วเราไม่ได้เล่า
อืม อ่าฮะ
อ่าฮะอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น ข้อแรกอ่าอู่บอกผมว่าแบตเตอรี่ hybrid ที่ที่ใส่มากับรถอ่ะ มันก็คือออกป้ายแดงก็คือแบตใหม่เนาะ
อ่าฮะแบตใหม่ออกมาจะแกะกล่องใหม่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์อ่า
นี่ละ โอเค รับประกันอ่าอยู่ที่สิบปี
ครับ
อ่านี่
กี่กี่กิโลมีระยะป่ะ
ไม่มีสิบปีคือ
เอาคุณจะวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะอ่า
เออในนี้เลยตั้งแต่จดทะเบียนจนถึงเนี่ย
เพราะว่ามันอาจจะมาจากการที่ว่ายิ่งวิ่งเยอะยิ่งดีไง
อ่า
ใช่ไหม
นี่รับประกันสิบปีนี่รถผมเนี่ยประมาณวิ่งไปประมาณหกเจ็ดปี แล้วมันเสียหกเจ็ดปีแล้วแบตเสียก็เลยมีการเคลมหนึ่งครั้ง
อืม
ตอนปีสองพันยี่สิบประมาณนั้นนะ
อืม อ่าฮะ
นึกออกไหมรถปีสิบสามมันมันก็ปีสองพันยี่สิบพอดีเจ็ดปี
เจ็ดปี
อ่า
ผมเคยคุยกับช่างนะช่างก็บอกมันเจ็ดปีก็เก่งแล้วครับ
อ่า
อืม
นี่พอเปลี่ยนแบตลูกสองมาเนี่ย ก็ใช้มาเรื่อยจนถึงวันนี้ปีสองพันยี่สิบห้ามันถึงเสียใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็โอเคห้าปี แต่ว่าก็ไปถามช่างมาว่า เอ้ยผมเคลมมาแล้วนะ
อ่าฮะ
แบตอะ
อ่าฮะ
บอกโอ้ยมันก็เสียอยู่แล้วครับ เพราะมันไม่ใช่บัตรแบตป้ายแดง
เนี่ยมันก็เลยแอบคิด
เออ
ก็เราก็ไปหาข้อมูลมาสองสามที่เหมือนกัน
เออ ใช่
อืมแล้วข้อมูลทางแบงก์บอกว่าไง
ของผมบอกว่ามันไม่ใช่แบตป้ายแดง เพราะว่ามันคือแบต rebuild ก็คือเป็นเป็นการเอารวมแบตที่เซลล์ดีๆๆของหลาย ๆ อันอะเอามารวม
ของอาจจะไม่อาจจะไม่ของเราอาจจะเป็นของเราบ้าง
เออ
อะไรก็แล้วแต่
ของคนอื่นใด ๆ ก็ตามแต่เอามารวมกันก็คือเป็น second hand
อือฮึ
ไส้คือเป็น second hand
ที่เขา test แล้วแล้วผ่านตามสเปคว่ายังใช้งานได้อยู่เพราะว่าข้างในมีเซลล์หลายเซลล์ใช่ไหมอ่า
ใช่ ใช่ มันมีอ่ะมีแบตเตอรี่สามสิบสี่ลูก
อ่าฮะ
เอ่อ
อืม
ในสามสิบสี่ลูกเนี่ยก็ไปหาอันดีๆๆมารวมกันก็เรียกว่า rebuild battery ใช่ไหม
อืม
อาจจะมีการกระตุ้นเซลล์นู่นนั่นผมไม่รู้กระบวนการขั้นตอนนะก็เป็นบริษัทบริษัทหนึ่งที่รับทำเรื่องนี้
อืม
อืมเพราะนั้นน่ะแบตลูกที่สองที่เคลมไม่ใช่แบตป้ายแดง
เขารับประกันกี่ปี
รับประกันปีเดียว
อ๋อศูนย์รับประกันแค่หนึ่งปี
หนึ่งปี
ถ้าเสียภายในหนึ่งปีเขาเปลี่ยนให้ใหม่อีกทีนึงอีก
ใช่ ใช่
แต่ถ้าไม่เสียก็ก็ว่าตามนั้น
อ่าผมมันก็เลยเลยสิบปีที่คุยกันมาแล้วมันก็หลุดประกันไปแล้วไง
หมดทั้งสองกรณีแล้วตอนนี้
ใช่ โอเค พอจบเสร็จปุ๊บ ตอนนี้มันก็จะมีทางเลือกว่าจะ จะไปทางไหน
อืม
สำหรับตอนนี้นะ ปัญหาตอนนี้นะ ข้อที่หนึ่งก็คือ อ่า rebuild แบตใหม่
อ่าฮะ
อ่าก็เรียก build แบตก็เหมือนเหมือนเหมือนกันก็ไปเอาเซลล์จาก อันอื่นๆ second hand เอามารวมรวม กัน
second hand ที่ยังดีอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็เอามาวัดอ่าปริมาตรการ เก็บประจุไฟฟ้าว่าอยู่ใน range เท่าไหร่ประมาณอ่าฮะ
ครับ
ก็ที่อู่ที่ไปคุยเขาก็บอกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของการเก็บประจุไม่มีทางร้อยหรอกก็ แปดสิบ หรือว่าจะลดลงมาหน่อย เจ็ดสิบ หกสิบ ก็มีราคาให้คุยกันอ่ะ
อืมอืมอืม
ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าบวกลบแล้วแต่อู่
ใช่
ฮะอ่ะ
อ่า rate ราคาประมาณนี้นะบิวแบตขึ้นอยู่กับว่าไอ้แบตที่มีอ่ะ
อืม
ของเรามันเสียหายเยอะขนาดไหนแบตที่แบบน่าจะเสื่อมสภาพอะนะ
ครับ
เหลือจะกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยก็ราคาก็ผันผวนไปตามนั้น
แต่อีกอู่ที่พี่ไปคุยมาเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ของเราเลยพูดง่ายๆเพราะว่าเขาก็เอาเอาที่
อ่า
test แล้วดีกว่า
อ่า
แล้วก็เอามาสามสิบสี่ลูกที่ดีเนี่ยใส่ให้ใหม่
อ่า อ่าก็มีมีทางนั้นเหมือนกัน
อืมแต่ใช้เคสเดิมใช้ wiring เดิมอะไรต่างๆของเดิม
อือฮึ ใช่ ก็
อันนี้ทางที่หนึ่ง
ทางที่หนึ่งคือบิวบิวแบต
อ่าฮะ
อ่าฮะ อันที่สองคือเปลี่ยนแบตอ่า ศูนย์
อ่าฮะ
เปลี่ยนแบตศูนย์ก็คือเหมือนกับตอนที่เราไปเปลี่ยนตอนตอนอยู่ในประกันนั่นแหละก็คือแบตบิวเหมือนกันแต่ทำมาเป็นเหมือน complete ติดสติกเกอร์โตโยต้าอะไรอย่างนั้นนะ
อ๋อ ราคา
ราคาอ่า
ได้เช็คป่ะอันนี้
เจ็ด ครึ่งเจ็ดเจ็ดหมื่นกว่ากว่ากว่า
ออกมาเจ็ดหมื่นกว่าบาท
อ่า ราคาประมาณนี้นะ
อืมอืม
เลขเจ็ด
อืมอืม
อ่าฮะ อันนี้อันที่หนึ่งรับประกันสามปี
อืม
อ่าฮะ
อันนี้ศูนย์เปลี่ยนให้เลยเหรอเจ็ดหมื่น
ไม่คืออู่ไปเบิกศูนย์
อ่าอ่า
เกมมันเป็นอย่างเงี้ยคนบิวไม่ใช่ร้านบิวเอง มีโรงงานที่ทำให้โตโยต้าเป็นคนบิวแพ็คมันเนี่ยมาให้
อ๋อ
พี่น้องนึกออกไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
เออเออเออ
แต่ที่พี่เข้าใจนะคนละอันเองอ่ะ
อ่า
คือไส้ใน ไส้ในเป็นใหม่สั่งมาจากเมืองนอกสั่งมาจากญี่ปุ่น
อ่าฮะ
แล้วเอายัดมาใส่เคส เดิมเรา
อ่า
แล้วก็คืออู่ในเมืองไทยเป็นคนทำ
อู่อู่ที่เราไปคุยไปเปลี่ยนให้อ่าก็เป็นอย่างนั้นแหละคล้ายๆกันอ่า
ใช่ใช่ใช่ คล้ายๆอย่างนั้นอันนี้อยู่ที่เกณฑ์ประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่น
อ่า
แล้วแต่อู่ใช่ไหม
อ่า แบตเดนโซ่แหละอ่า
โอเค
อ่าฮะอันที่สามคือแบตจีน
อือฮึ
ก็จะเป็น ไอ เขาเรียกว่าอะไรแบตหน้าตามันจะเป็นกระเป๋ากระเป๋า
อ่าฮะ
อ่าฮะก็เรียงเป็นโมดูล เรียงกันลักษณะแบตก็ไม่เหมือนกันก็จะเป็นเป็น
อืมอืมอืม
ยังเป็น
เป็นนิเคิล
นี่ก็เหมือนเหมือนเดิม
อ๋อฮะอืม
อ่าฮะแต่วิธีการทำแบตเตอรี่ไม่เหมือนกันแบตมันจะเป็นรูปรูปทรงกระบอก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 
อ๋อ
อ่าฮะก็เขาบอกว่าเก็บประจุได้ดีขึ้น แล้วก็อ่ามี พอมันไม่ได้เป็น blade แล้วอ่ะมันเป็นกระเปาะกระเปาะ มันน่าจะระบายความร้อนได้ดีกว่าเดิม
อันนี้อันนี้ทาง ทางอู่ในเมืองไทยเราสันนิษฐานว่าอย่างนั้นนะอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เขาก็บอกว่า
อ่าฮะ
ระยะระยะวิ่งและการใช้แบตเตอรี่ก็เหมือนสมมติเคยวิ่งซิ่งสิบหกโลลิตรก็อาจจะเป็นสิบเจ็ดโลลิตรเพราะว่าด้วยการระบายความร้อนเขาเขาพูดอย่างนี้อ่า
อ่าฮะ น่าจะดีกว่าอืม
แล้วก็อันนี้ก็รับประกันสามปีเหมือนกัน
อืมอืม
แล้วก็เขาบอกว่าอ่า มันเข้ามาในเมืองไทยสักพักหนึ่งแล้วแล้วก็ดูท่าทางว่ามันน่าจะทนกว่าแบตบิว
ราคา
ราคาเท่ากัน
เจ็ดแปดหมื่น
ใช่
อ่ะยังมีทางที่สี่อีก
ทางที่สี่อีก
อืม
เทคโนโลยีใหม่
อืม
ก็เป็นลิเธียมละ
อืม
เออเขาเรียกว่าแบตลิเธียม
ลิเธียมฟอสเฟตหรือว่าลิเธียมไอออนนี่ไม่แน่ใจนะเอาจริง
ใช่ใช่แต่
ตอนนี้คือเขาบอกเป็นลิเธียม
แต่เทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยีลิเธียมอ่ะไม่ใช่เป็นเทคโนโลยีนิกเกิลละ
อ่าฮะ อือฮึอือฮึอือ
อ่าฮะอ่าตัวทั้งแพ็คเนี่ยของของแบตเตอรี่อ่ะหน้าตาก็จะเป็น blade เหมือนกัน
อือฮึ
เป็นเป็นเป็นเซลล์เหมือนกัน
อืม
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็วางต่อกันแต่ไส้ในคือลิเธียม
อ๋อ
น้ำหนักจะเบากว่าสิบกิโล
เพราะลิเธียมอย่างที่เราเคยใช้โทรศัพท์มือถือมาเมื่อก่อน
อ่า
อ่าโทรศัพท์ถ้าแบตลิเธียมเบา
อ่า
อ่าใช้ได้นาน
อ่าฮะ
ถ้าแบตนิกเกิลแบบหนัก
อืม
อ่าใช้ไม่ทน
อ่าก็คือภาพรวมก็เบากว่าสิบกิโล ราคาก็จะแพงขึ้นอีกประมาณหมื่นนิดๆก็จะเป็นเลขแปดหมื่นกว่าละ
อีกร้านที่เชฟเขาบอกแสนกลมๆ
อ่า
แสนบวกลบประมาณนี้อันนี้แล้วแต่นั่นแหละ
ซึ่งอันเนี้ยก็น่าสนใจเพราะว่า อ่า มันมันเป็นเทคโนโลยีที่ แบรนด์ข้างเคียงเขาไปลิเธียมกันหมดละมันมีโตโยต้าอันเดียวนี่แหละที่ที่ที่เพิ่งมา แต่คนอื่นเขามานานแล้วไงลิเธียม
วันนั้นคุยกับช่างช่างบอกว่า Honda ใช้ลิเธียมแบบ สองพันสิบสาม ก็เลยงงๆอยู่เหมือนกัน
อ่า
เลยอาจจะต้องไปเช็คข้อมูลกันดูใครมีข้อมูลอะไรแชร์มาได้นะครับตรงนี้
อืม อ่า ก็
แต่ที่เรารู้ Toyota ยังใช้จนถึงปี สองพันยี่สิบ กว่าๆเพิ่งเปลี่ยน
สองพันยี่สิบสี่เลยมั้งเพิ่งเพิ่งมาเป็นตัวตัวล่าสุดเนี่ยเพิ่งเป็นเพิ่งเป็นลิเธียมก็
ล่าสุด อืม
ก็มีให้เลือกสี่ห้าแนวทาง
อาการปัจจุบันเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้ครับ
อาการตอนเนี้ยก็คือ เอ่อไฟมันไม่โชว์แล้วนะพี่น้อง
อ่าฮะ
มันเหมือน มันเป็นแค่วันนั้นตอนนั้นอะ ตอนที่ alarm มันขึ้นทางหน้าจอ เสร็จปุ๊บกลับบ้านมาผมก็จอดไว้ในบ้านปกติไม่ได้มีอะไร ตื่นเช้ามาลองสตาร์ทดู ทั้งหน้าจอ ไม่ปกติ
ปกติ อืม
ปกติเลย แล้วก็ก็ลองวิ่งดูว่า เฮ้ยแบตเตอรี่มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่แบบผีหลอกแค่วันนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองขับดู ก็รู้สึกได้ว่ามัน มันไม่เหมือนเดิม
อ่าฮะไม่เหมือนเดิมยังไง
ก็คือ ไม่เหมือนเดิมเนี่ยคือว่าเราจะดูกราฟได้ Camry เนี่ยเราจะดูกราฟได้ว่า มัน gen regen
อือฮึ
ได้ดีขนาดไหน สิ่งแรกที่รู้สึกคือ เวลามัน regen แบตเตอรี่ regen ไฟฟ้าเข้ามาที่แบตเตอรี่อ่ะมัน regen ได้ไวมาก
อ่าฮะอ่า
อ่าฮะแล้วเวลามันใช้อ่ะมันก็ใช้ใช้ไปไวมากเหมือนกัน
เพราะว่าแบตก้อนเล็กจริงๆก้อนมันไม่ใหญ่มากอืม
ใช่ คือไม่ใช่พี่น้อง คือความสามเมื่อก่อนดีกว่านี้
อืมอ๋อคือคือ
กว่าจะกว่าจะชาร์จเต็มอ่ะ กว่าจะชาร์จเต็มอ่ะมัน
คือเร็วกว่าปกติอ่า
มันมันจะใช้เวลานาน
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าฮะกว่าจะชาร์จกว่าจะชาร์จเต็มมันใช้เวลานาน
อืม
แล้วกว่าจะใช้ไฟฟ้าหมดออกจากแบตเตอรี่เพื่อมันจะชาร์จอีกทีหนึ่งอ่ะ มันก็จะมันก็จะใช้เวลานานกว่านี้
อืมอืม
อ่าฮะ มันก็จะมีกราฟขึ้นให้เห็นอะว่ามันมีแบบโอเคใช้ใช้พลังไฟฟ้าได้ไปตอนไหนบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนเนี้ยมันใช้ได้น้อยลง มันชาร์จไวขึ้นหมายความว่าแบตเตอรี่เราเก็บไฟได้น้อยลง แบตเราเหมือนเซลล์ที่ใช้ได้มันน้อยอ่ะ
อืมอืมอืม
เออมันเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
แล้วก็ที่
แล้วเวลาขับขี่ต่างกันไหม
เวลาขับขี่ก็ไม่ต่างเหมือนเดิมแหละ แต่ว่าอ่ารู้สึกว่ากินน้ำมันมากขึ้น
อืม
กินน้ำมันมากขึ้นก็คือปกติอะผมขับรถอะผมรู้อยู่แล้วว่ารถผมอะมันกินอยู่ที่ประมาณสิบหกสิบเจ็ดโลลิตร
อ่าฮะ
อ่าฮะแต่ตอนเนี้ยมันได้ต่ำกว่าสิบห้าคือสิบสี่มั่งสิบสามมั่งอะไรเงี้ย
แล้วเวลาเร่งหนืดไหมหรือยังไงต่างกันไหมรู้สึกไหม
เหมือนเดิมเหมือนเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเพราะเราไม่ได้เหยียบมิดไม่ได้อะไรเราก็ไม่รู้ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ผมก็ขับค่อยๆขับแหละ เพราะว่าเอ่อรู้อยู่แล้วว่ารถอาการมันเป็นแบบไหน แต่ว่าก็จะรู้สึกว่าตอนออกตัว อยากจะพุ่งไปจากแซงไวๆเมื่อก่อนมีไฟฟ้าเข้ามาช่วย มันจะเป็นกำลังเครื่องซะส่วนใหญ่แล้ว เพราะว่าเหมือนไฟฟ้ามันไม่ไม่ไม่เข้าไปช่วยปั่น
อืมอืม
ก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนว่าจะทำยังไงต่อจะซ่อมแบบไหน ซ่อมเปลี่ยนเป็น A B C อ่ะตอนเปลี่ยนมีแบตสามไทใช่ไหมแล้วหรือว่าจะซ่อมดี ก็กำลังนึกอยู่
โอเคแล้วก็อ่ะครับแล้วก็เราเราก็มาติดตามชมกันต่อไปนะครับว่าจะจะเป็นยังไงบทนี้อ่ะเพราะว่าอย่าอย่าลืมราคารถคือถ้าราคารถสามล้านผมว่าคงไม่ต้องคุยหรอกว่าจะไปทางไหนซ่อมเต็มที่แสนหนึ่งก็จ่ายแต่คราวนี้ราคารถสองแสนปลายสามแสนสี่แสนนี่แหละซ่อมแบตทียี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์คุ้มไหมเดี๋ยวเรามาติดตามกันดูนะครับในตอนตอบต่อไป
ฝากฝากนะครับ อู่ไหนอยากจะสปอนเซอร์แบตเตอรี่บอกได้นะครับ
<laughs> ยินดีครับยินดีอันนี้อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ
เออ
แต่ว่าไม่ได้ซีเรียสกันจริงๆเราก็หาทางกำลังหาทางซ่อมอยู่ว่าจะไปยังไง
ใช่
ทำไงกันดูทำยังไงกันต่อไปดี
อือหือ
นะครับก็มาแชร์กันทุกๆคนและใครมีข้อมูลต่างๆก็มาแชร์กันได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
Come back car, Bangkok the Boulevard, from the east to the west, dreams never scarred. Through ancient whisper, streets pull me far. Every corner a legend, I'm the brightest star.